กราบเรียนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านอธิบดีกรมการค้าภายใน ท่านอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ผู้บริหารข้าราชการนะคะ ตัวแทนผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค ตัวแทนร้านค้าส่ง ร้านค้าปลีก แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนค่ะ ดิฉันรถเมย์คนึงนิจจากสมิทธานนท์วันนี้ขออนุญาตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ต้องขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการค่ะ เข้าสู่พิธีเปิดร้านค้าธงฟ้าประชารัฐของกรมการค้าภายในในวันนี้ค่ะ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ดำเนินงานตามนโยบายต่างๆนะคะ โดยการที่เข้าไปดูแลในเรื่องของราคาสินค้า เพื่อที่จะลดค่าครองชีพให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยค่ะ นโยบายต่างๆที่ทำมาเนี่ยเราก็ได้เห็นจากโครงการต่างๆที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหกรรมธงฟ้ารวมไปถึงร้านอาหารหนูนิดค่ะ รถเมย์มีโอกาสได้เดินทางไปทั่วประเทศเลย มีโอกาสได้เห็นร้านของหนูนิดเนี่ยเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากพี่น้องประชาชนทุกๆส่วนเลยทีเดียวค่ะ และมาถึงครั้งนี้ค่ะ มาในรูปแบบของร้านค้าปลีกกันบ้างนะคะ กับโครงการธงฟ้าประชารัฐ โครงการนี้จะดูแลประชาชนได้อย่างไรบ้าง ไปรับชมได้จาก วี ที อาร์ กันเลยค่ะ
เศรษฐกิจการค้าของประเทศมีความก้าวหน้าอย่างมั่นคง เป็นธรรม ยั่งยืน และมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อความอยู่ดีมีสุขของคนทั้งประเทศ คือวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของกระทรวงพาณิชย์ที่มีความมุ่งหวังให้ประชาชนอยู่ดี กินดี และมีความสุข ซึ่งได้มีการดำเนินงานผ่านทางนโยบาย และโครงการต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ประชารัฐ อันเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและประชาชน และเป็นที่มาของการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการธงฟ้าประชารัฐที่เกิดขึ้น
โครงการธงฟ้าประชารัฐของเราในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นโครงการที่ดำเนินการเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับประชาชน แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ ภายใต้ยุทธศาสตร์ประชารัฐมีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนนะคะ ที่จะร่วมมือกันเพื่อพัฒนาประเทศให้ก้าวสู่ยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนั่นเองค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ ดิฉันต้องขอเรียนเชิญท่านนันทวัน สกุลตนาคนะคะ อธิบดีกรมการค้าภายใน ขึ้นกล่าวรายงานการจัดงานพิธีเปิดร้านค้าธงฟ้าประชารัฐในครั้งนี้ เรียนเชิญค่ะ
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ ท่านผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ท่านผู้บริหารของผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค ห้า บริษัทใหญ่นะคะ ผู้ประกอบการร้านค้าปลีกค้าส่งรายใหญ่ในจังหวัดต่างๆ แล้วก็ท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กรมการค้าภายในขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดตัวร้านค้าธงฟ้าประชารัฐของเราในวันนี้ค่ะ ตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในเนี่ยดำเนินโครงการธงฟ้าประชารัฐ โดยความร่วมมือระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพของ ประชาชนผู้มีรายได้น้อย ในการจัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ ในราคาลดพิเศษ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะจำหน่ายในร้านค้าปลีกแบบถาวรได้อย่างทั่วถึง บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วใครขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการเนี่ย ได้กรุณาเป็นประธานเปิดงานของเราในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
การเปิดตัววันนี้คง ไม่ใช่เพราะผมเปิดโครงการนี้คนเดียวนะครับทุกท่านที่นั่งอยู่บนเวทีเนี่ยได้ขึ้นมา เพื่อที่จะ มาร่วมกันนะครับทำสิ่งที่เป็นประชารัฐอย่างแท้จริงไปสู่พี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้เนี่ยนะฮะมีใจเดียวกันก็คือว่าเราอยากเห็นพี่น้องประชาชนข้างล่างเนี่ย มีชีวิตที่ดีนะครับ ซึ่งจากข้อมูลเป็นที่น่าตกใจมากนะฮะว่าเรามีพี่น้องประชาชนที่มีรายได้ต่อวันไม่เกินแปดสิบบาทเนี่ยอยู่ปริมาณมากซึ่งขณะนี้ เป็นความหนักใจที่เราจะต้องลงไปช่วยอย่างไร หลายท่านในห้องนี้คงไม่รู้ครับว่าเวลาข้างล่างเขาลำบากเนี่ยเขาลำบากจริงๆนะฮะส่วนหลายท่านก็คงรับทราบมาแล้วเราก็พยายามจะครุ่นคิดนะครับว่าทำยังไงที่จะให้ สิ่งที่พวกเราร่วมกันทำงานนั้นเนี่ยไปถึงพี่น้องประชาชนไปลดภาระค่าใช้จ่ายนะฮะไปลดค่าครองชีพที่เขาก็มีรายได้น้อยอยู่แล้ว นั่นคือที่มาครับของโครงการธงฟ้าประชารัฐ จริงๆเป็นการพัฒนาต่อนะครับของงานของกระทรวงพาณิชย์ที่ทำกันมาจนกระทั่ง ประชาชนทั่วประเทศเนี่ยรอ รอว่าเมื่อไหร่ธงฟ้าจะมา อันนี้ก็ถือเป็นผลงานของกระทรวงพาณิชย์ที่ได้ทำให้กับ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศมายาวนานนะครับ ผมเป็นรัฐมนตรีใหม่ๆก็จะมีคนถามมาขอว่าเมื่อไหร่ธงฟ้าจะมาธงฟ้าไปลงตรงนั้นตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ซึ่งเรามีความจำกัดในเชิงงบประมาณเรามีความจำกัดในเชิงของการจัดการนะครับ ปีหนึ่งเราทำได้สักพันกว่าครั้งซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับการทำงานของกรมการค้าภายใน แต่ก็ไม่พอในการที่จะตอบสนองพี่น้องประชาชน นั่นก็เป็นจุดเริ่มนะครับที่ผมได้หารือกับท่านอธิบดี นันทวันว่า เราคงจะต้องหาอะไรที่อยู่ถาวรกับพี่น้องประชาชนให้ได้ นั่นคือจุดเริ่มของความคิดเรื่องธงฟ้าประชารัฐ นะครับมาจากคำสองคำคือธงฟ้า ซึ่งแปลว่าราคาถูก นะฮะ คุณภาพดีราคาถูก ที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับ บวกกับคำว่าประชารัฐซึ่งเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้ และพอกระทรวงพาณิชย์ได้พูดคุยกับทุกท่านนะครับ ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะทุกคนมีใจเดียวกันก็คืออยากจะกระจายสินค้าเนี่ย ให้ไปถึงพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด นะฮะซึ่ง บนเวทีเนี่ยผมว่ารวมๆแล้วข้อมูลตัวเลขผมก็มากกว่าหมื่นแห่งแล้วละครับที่จะลงไปสู่ร้านโชห่วยทั่วประเทศที่ท่านทำธุรกิจอยู่แล้วนะฮะ เราคงจะมีโอกาสเห็นนะครับว่า คนของเราข้างล่างได้มีโอกาสใช้สินค้าที่ถูก มีกำลังใจในการที่จะดำรงชีวิตต่อไปเราจะเห็นค้าปลีกค้าส่งนะครับมีกำลังใจที่เข้ามาช่วยพี่น้องประชาชนแล้วก็พัฒนากลไกการค้าที่เป็นแบบดั้งเดิมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านในโอกาสนี้แล้วก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์นะครับเป็นโครงการที่มีความยั่งยืนแล้วก็สร้างความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะคะนั่นก็คือนโยบายแล้วก็เป้าหมายหลักๆสำหรับโครงการธงฟ้าประชารัฐนะคะที่จะลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนทุกๆคนด้วยนั่นเองค่ะมาถึงอีกหนึ่งท่านนะคะท่านนายกสมาคมค้าส่งแล้วก็ปลีกไทยนะคะคุณสมชายพรรัตนเจริญค่ะ เรียนเชิญท่านค่ะ
เราก็พยายามที่จะ เป็น คนกลางซึ่งจะทำหน้าที่ของการ ขายสินค้าแล้วก็กระจายสินค้าต่างๆให้ประชาชนได้รับรากหญ้านะครับให้ซื้อสินค้าที่ได้ ราคาที่ เหมาะสมกับอัตภาพตามท้องถิ่นนั้นๆนะครับแล้วก็ได้ สินค้าที่ดีนะครับก็ยินดีครับที่ได้มาร่วมงานนะครับแล้วก็หวังว่าโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะครับ แล้วทางสมาคมก็ยังจะหาพันธมิตรมาเสริมเพิ่มเติมให้อีกเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้มากกว่านี้
มาในส่วนของผู้ประกอบการกันบ้างนะคะ วันนี้ก็มีมาจากหลายๆภูมิภาคกันเลยทีเดียวนะคะ เราเริ่มที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ร้านซุปเปอร์ชีฟนะคะ คุณขวัญเรือนตะลึงจิตค่ะ อยากทราบมากๆว่าผู้ประกอบการแต่ละท่านเนี่ยได้เข้ามาร่วมในโครงการธงฟ้าประชารัฐครั้งนี้เนี่ยเตรียมตัวแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าจะทำยังไงกันบ้างค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ก็เป็นตัวแทนจากร้านซุปเปอร์ชีปภูเก็ตนะคะ เพราะว่าซุปเปอร์ชีปของเราก็เน้นนโยบาย บริการรากหญ้าอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นร้านท้องถิ่นนะคะ ห้างท้องถิ่นในภูเก็ต ก็ถือว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ จะได้ ผู้บริโภคก็จะได้ได้รับผลประโยชน์อย่างยิ่ง ก็ทางซุปเปอร์ชิปก็ยินดีนะคะ ที่จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานราชการ เพราะปกตินโยบายนี้เราก็ร่วมมือกับทางราชการกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์มาตลอดนะคะเพื่อที่จะขายสินค้าในราคาที่คุ้มค่าให้ผู้บริโภคอะค่ะ ก็ก็งานนี้ก็ถือว่า ให้ความร่วมมือเต็มที่ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เอามาอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ จากร้านชัยแสงดีพาร์ตเมนต์สโตร์นะคะ คุณโชสิริตรีชัยรัศมีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ในนามห้างชัยแสง Department Store จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็มีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับโครงการนี้ ก็เบื้องต้นเราก็ได้มีการจัดกองกองสินค้านะคะที่ได้เข้าร่วมกับทางโครงการนะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคได้เห็น แล้วก็นำไป ใช้นะคะ ส่วนในของทางด้านค้าส่งของเราก็จะมีการกระจายไปสู่สมาชิกที่เป็นร้านค้าปลีกเล็กย่อยๆนะคะ รวมทั้งหมดน่าจะประมาณแปดร้อยล้านนะคะ จะพยายามให้เขาลองซื้อไปแล้วเพื่อที่จะไปนำไปกระจายต่อนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาที่จังหวัดอุดรธานีบ้างค่ะ ร้านตั้งยี่สุน คุณพรศักดิ์วชิระปัญญาวัฒน์ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอบคุณครับที่ได้ได้เกียรติได้มาร่วมพิธีเปิดงานในครั้งนี้ครับของในนามตั้งยีสุนนะครับก็โดยปกติในของโครงการภาครัฐต่างๆอย่างเช่นอย่างของท้องถิ่นอย่างเงี้ยครับทางห้างร้านเราก็ เหมือนอย่างสำนักงานพาณิชย์ได้ ส่งหนังสือเรื่องเขาเรียกว่าโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อลดค่าครองชีพอย่างเงี้ยแล้วก็ร่วมโครงการนี้เพื่อที่จะลงพื้นที่ในยี่สิบอำเภอในจังหวัดอุดรแล้วก็อย่างกรมการค้าภายในอย่างเงี้ยครับในโครงการฉลาดฉลาดซื้อประหยัดใช้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ร่วมโครงการนี้ด้วยแล้วส่วนก็สิ่งที่ยินดีก็คือได้รอโครงการธงฟ้านี่ครับเพราะว่าเราก็เข้าร่วมมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วครับก็คาดหวังครั้งนี้ก็น่าจะ
อืม
สู่ถึงท้องถิ่นจริงๆครับครับขอบคุณครับ
มาที่จังหวัดต่อไปค่ะ จังหวัดระยองร้านแสงทองซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ คุณเอกจิตราประเสริฐกิติกุลค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะก็ดิฉันในนามห้างแสงทองซูเปอร์เซ็นเตอร์จังหวัดระยองค่ะก็ครั้งแรกที่ได้ยินก็ได้รับจดหมายก็ตอบรับยินดีเข้าร่วมอย่างยิ่งเพราะว่าในในนามของห้างแสงทองเนี่ยให้ความร่วมมือกับทางห้างเนี่ยทาง รัฐบาลที่มีโครงการต่างๆดีๆมากมายเนี่ยทางแสงทองก็ยินดีเข้าร่วมมาโดยตลอดต่อเนื่องมาหลายปีแล้วก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณที่ได้ริเริ่มโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นในปีนี้นะคะก็ ทางเราเองก็ได้เตรียมสินค้าแล้วก็ได้กระจายข่าวไปกับทางโชห่วยที่มีเป็นสมาชิกของเราในโครงการ เชื่อมโยง ค้าปลีกชุมชนของเราอะค่ะก็ ขอบคุณทาง หน่วยงานรัฐบาลแล้วก็ขอขอบคุณทาง ทางซัพพลายเออร์เองผู้ผลิตที่จะผลิตสินค้าดีๆแล้วก็นำเสนอสินค้าถูกๆซึ่งเราเป็นตัวแทนค้าปลีกค้าส่งเนี่ยก็ยินดีที่จะทำอันเนี้ยให้ดีที่สุด ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาที่นครสวรรค์บ้างค่ะ ร้านสอลอโฮเซลนะคะ คุณสุรพงษ์ณรงค์ตนุพลค่ะ เรียนเชิญค่ะ
โครงการนี้ผมได้รับข่าวตั้งแต่ เดือนที่แล้วเดือนเมษายน แล้วก็เราก็เริ่ม พูดคุยกับซัพพลายเออร์ขอขอบคุณซัพพลายเออร์ทั้งห้าราย นะฮะ ที่ที่ผมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นั่งด้านหลังก็คือก็มีเห็นตัวแทนของเบอร์รี่ยูเกอร์ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเฮียเสริมแล้วก็ บริษัทต่างๆมันไม่ใช่แค่ห้าบริษัทที่เราจะต้อง พูดคุยแล้วก็ขอความร่วมมือ ในเรื่องของการ เข้าร่วมโครงการนี้ธงฟ้าประชารัฐ เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งแล้วเราเริ่มสานต่อเลยแล้วก็จะขอประกาศว่าหลังจากที่เราได้รับข่าวเราก็ตั้งสินค้าแล้วก็คุยกับซัพพลายเออร์แล้วก็ลดราคาณบัดนั้นเลย ลูกค้าต่างๆหรือผู้บริโภคได้รับผลประโยชน์ในครั้งนี้ให้ได้รับสูงสุดขอขอบคุณนะครับ
เอามาที่จังหวัดต่อไปนะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ ร้านธนพิริยะคุณพิทยาจิตมาแสค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับ ในนามของธนพิยะนะครับ ก็ขอขอบคุณทางกรมการค้าภายในนะครับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่ได้จัด ให้มีโครงการธงฟ้าประชารัฐนะครับ เพื่อสนับสนุนให้ผู้บริโภคและก็ประชาชนนะครับ ได้รับสินค้าที่คุณภาพดีและราคาถูกนะครับ ทางร้านธนพิยะนะครับ ก็ มีความพร้อมนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับโครงการนะครับ ที่จะสนับสนุนแล้วก็ช่วยกระจายสินค้าที่มีคุณภาพดีราคาถูกให้ไปถึงมือประชาชนนะครับ ก็ขอขอขอบคุณมากครับ
มาที่ร้านเอกภาพซุปเปอร์ปราจีนบุรีค่ะ คุณวรพจน์เมธนีกรชัยค่ะเรียนเชิญค่ะ
นะครับ อันนี้คือส่วนที่ทางห้างเนี่ยพยายามที่จะร่วมมือกับภาครัฐ แล้วก็ขอขอบคุณภาครัฐที่ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยที่ได้มาส่งเสริมนะครับรวมทั้งท่านรัฐมนตรีนะครับที่ได้เน้นเห็นถึงการค้าดั้งเดิมของคนไทยนะช่วยให้มาส่งเสริมให้เข้มแข็ง แล้วก็ยัง มองถึงความเป็นอยู่ของประชาชน นะครับในเรื่องของให้ใช้สินค้าในราคาประหยัดที่จัดโครงการธงฟ้าดีๆมานี้ก็ขอขอบคุณณที่นี้ด้วยครับ
ค่ะมาถึงท่านสุดท้ายค่ะ คุณมลิวานชัยสงครามจากร้านยงสงวนจังหวัดอุบลราชธานีเรียนเชิญค่ะ
ดิฉันเองมาจากอุบลราชธานีค่ะ แล้วก็ ฟังนโยบายของท่านนะคะดิฉันรู้สึกซาบซึ้งใจค่ะเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในท้องที่อยู่ในต่างจังหวัดนะคะ พวกเราเนี่ยทำทุกอย่างค่ะไม่ว่าเราจะเป็นหอการค้า ไม่ว่าเราจะเป็นประชารัฐรักสามัคคีของจังหวัดอุบล แล้วก็อยากจะให้กำลังใจร้านค้าโชห่วยร้านของเรานะคะ ร้านของเราไม่ใช่ธรรมดานะคะ พวกเราเป็นคนที่เก่งมากค่ะเพราะเรารู้ทุกอย่างนะคะเพราะเรามีจิตวิญญาณที่อยู่ในการค้าขาย เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเนี่ยให้มั่นใจเลยว่าเราทำได้นะคะเราพร้อมเสมอที่จะช่วยชุมชนช่วยหน่วยงานในส่วนของของเราเพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรักมันแล้วก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างมากนะคะที่เห็นตรงนี้มาค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อยากจะบอกว่าเราต้องขอเรียนเชิญท่านนทีคลิปทองช่วย คุยกับเรานิดนึงเพราะว่าวันนี้เนี่ยท่านกรุณาพาสมาชิกร้าน ร้านค้าชุมชนแล้วก็ตลาดชุมชนมาร่วมงานกับเราด้วยค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียนว่า ส่วนของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองคงจะอยู่ใน นามของภาคประชาชน ที่ได้รับโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมกิจกรรมที่สำคัญ ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่กรุณา เปิดโอกาส ให้ภาคประชาชนได้เข้ามามีบทบาทเข้ามีส่วนร่วมในการให้บริการประชาชนโดยภาคประชาชนเอง ขอถือโอกาสนี้ปรารถนาตัวเข้ามาร่วมในนามของภาคประชาชนและขอเรียนรู้กระบวนการทำเพื่อให้โครงการดีๆนี้ประสบผลสำเร็จต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ช่วยยืนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดร้านค้าธงฟ้าประชารัฐอย่างเป็นทางการนะคะ บนเวทีนั่นแหละค่ะ ร่วมกันนับถอยหลังเปิดโครงการร้านค้าธงฟ้าประชารัฐอย่างเป็นทางการ ตอนนี้นะคะถ้า พร้อมแล้ว ช่วยกันนับเลยนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญค่ะ เอาละค่ะ ถือว่าเป็นการเปิดร้านค้าธงฟ้าประชารัฐอย่างเป็นทางการนะคะ ส่งความสุขถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ดีมากๆจากทุกภาคส่วนด้วย ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เปิดตัวเรียบร้อยนะคะ ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะ